ควร ยามหนาวมาห่างน้องเจ้าคงมองและคร่ำครวญลมหนาวจะหวนกลับไป ฟ้าเอ่ยโปรดเห็น ฟ้าโปรดเป็นพยานให้ ความรักยังไม่คลอนนิรันดรห่วงดวงใจจากเจ้าไกลเพราะจน ลมหนาวพัดมาอีกแล้ว น้องแก้วคงหลงคอยมน จากน้องมาสร้างตัวอย่าได้กลัวรักจะหมด ให้น้องทนหนาว อีกปี ฟ้าเอ่ยโปรดเห็น ฟ้าโปรดเป็นพยานให้ ความรักยังไม่คลอนนิรันดรห่วงดวงใจจากเจ้าไกลเพราะจน ลมหนาวพัดมา อีกแล้ว น้องแก้วคงหลงคอยมน จากน้องมาสร้างตัวอย่าได้กลัวรักจะปน ให้น้องทนหนาวอีกที
อีกเพลง
ทดสอบระบบเสียงนะครับ
มีเครื่องเป่า
เอาอีกหนึ่งเพลงจะได้มิกนะ เอาให้คุ้มพื้นที่ได้วดมือนี่ได้เอาเฉพาะในเขตของเรา เอาเดี๋ยวไฟดับไฟดับ ผู้ใดไปเตะ แต่ก็ยังดีผมมีเสียงสะท้อนอาวุธ เสียงสะท้อนก็ถ้าประมาณนี้ได้ไหมไม่สะท้อน ลมหนาวพัดมา อีกแล้ว น้องแก้วคงหลงคอยพี่ เคยสัญญาไว้ จะกลับไปหาคนดีโทน้องพี่คงจะกลัว ลมหนาวพัดมา อีกหน หนาวกระมนหัวใจปวน ยามหนาวมาห่างน้องเจ้าคงมองและคร่ำครวญลมหนาวจะหวน กลับไป ฟ้าเอ่ยโปรดเห็น ฟ้าโปรดเป็นพยานให้ ความรักยังไม่ครอนนิรันดรห่วงดวงใจจากเจ้าไกลเพราะจน ลมหนาวพัดมา อีกแล้ว น้องแก้วคงหลงคอยมน จากน้องมาสร้างตัวอย่าได้กลัวรักจะปน ให้น้องทนหนาวอีกปี ฟ้าเอ่ยโปรดเห็น ฟ้าโปรดเป็นพยานให้ ความรักยังไม่ครอนนิรันดรห่วงดวงใจจากเจ้าไกลเพราะจน ลมหนาวพัดมา อีกแล้ว น้องแก้วคงหลงคอยมน จากน้องมาสร้างตัวอย่าได้กลัวรักจะปน ให้น้องทนหนาว อีกปี ได้ไป น่าจะได้แล้วล่ะเอาไปพักผ่อนตามอัธยาศัย ของผู้ใดบ่ดังแล้ววะเนี่ย กำไม่ยังคือจะเห็นไลคอร์ดอยู่สินะ เอาดังอยู่ตู้อยู่ เร็วเบิ่งเพิ่นสโลว์สัตว์ซ้ายหัวว่าซั่นเด้ <laughs> สักหน่อยไล่สายยันวังกันหมดนะ สีเกมทีมการแสดงของสุดยอดแชมป์ลำเพลินเงินล้านรูปพระฐานครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีครับ พี่น้องในเขตกทมใจกลางกรุงนะครับวันนี้ ขอบคุณท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนคณะครูอาจารย์ครับเจ้าหน้าที่ ทุกท่านนะครับวันนี้ ของทางโรงเรียน พิบูลประชาสรรค์ ครั้งแรกครับที่ทีมงานการแสดงสาวน้อยแพงก็มีโอกาส มาส่งมอบความสุข ให้กับบรรดามิตรรักแฟนเพลง และต้องขอกราบประทานอภัยนะครับไปยังอาคารบ้านเรือนหอพักใกล้ๆ กับเวทีทำการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้นะครับขออนุญาตรบกวน ท่านไม่นานนะครับ ขอบคุณ สำหรับทุกๆภาคส่วนที่ ให้ความอนุเคราะห์เอื้อเฟื้อกับทีมงาน เข้าสู่ฤดูกาลนะครับนั่นก็คือบุญประเพณีของไทย เป็นการขอขมาพระแม่คงคา เข้าสู่เทศกาลลอยกระทงครับประเพณีไทย วันที่31ครับมื้อนี้เป็นมื้อเริ่มแรกครับพี่น้อง ฉะนั้นบอกต่อๆกันไปนะครับ สำหรับ FC แฟนคลับ พี่น้อง ที่กำลังรอติดตามชมผลงานการแสดงของสุดยอดแชมป์ลำเพลินหนึ่งเดียว แชมป์โลกพระราชทานอันดับหนึ่งของประเทศไทย การันตีได้กับผลงานความม่วน โดยทีมงานป่าช่วยพระม่วนเจหลีพาเพลิน เราจะเริ่มเปิดทำการแสดงนะครับตั้งแต่เวลา1 ทุ่มตรงเป็นต้นไป ฉะนั้นบรรดามิตรรักแฟนเพลงพี่น้องที่เข้ามาถึงกันแล้วครับเข้าสู่ภายในได้เลย จับจองมองหาที่นั่งกันให้เหมาะ มาเสด็จน้ำกันเบิดขึ้นสอดแกงครับพี่น้องครับ ผมบ่แกงดอกพี่น้องเนาะประมาณเคืองขึ้น เดี๋ยวสิรบกวนสดประสาทของพี่ของน้องนะครับที่กำลังพักผ่อน ต้องขอกราบประทานอภัยกับศิลปะศิลปินอีสาน เดินทางมาจากใจกลางครับจังหวัด มหาสารคามใจกลางสะดืออีสานครับพี่น้อง เป็นจุดกึ่งกลางก็เหมือนกับ สถานที่แห่งนี้ก็ถือว่าเป็นจุดกึ่งกลางเช่นกันนะครับสำหรับเส้นทางที่จะออกสู่ ภาคต่างๆของประเทศไทย เสร็จจากโมงนี้แล้วครับมืออื่นเปิดทำการแสดงนะครับอยู่ที่ ศาลเจ้าพ่อไก่ตอครับอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ FC แฟนคลับบอกต่อๆกันไปด้วยนะครับวันที่1สีย้อนกลับขึ้นมาหาพี่น้องอีกทีหนึ่ง อยู่วัดสีชมพู อยู่ทางคลองหลวง ชนะบรรดามิตรแฟนเพลงพี่น้องนะครับทุกครั้งทุกคราวที่เรามาผลงานการแสดงที่เราสรรสร้าง เรามอบให้เป็นความสุขกับพี่น้องทุกๆท่าน ทีมงานสาวน้ำแพงร่วมกับป่าช่วยพมลเจหลีพาเพลินการันตีได้กับโลโก้นี้ และบริษัทคำคูณศรีสุขจำกัดครับสื่อโฆษณาสื่อมีเดีย ที่ได้มาตรฐานวิมานผู้เชี่ยวชาญครับ ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไรเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณ เครื่องดื่ม GSD สมเกาหลีตังกูจับ โสมโอทีโสมโอทีชีวิตโอเลย บริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัด สิงห์คอร์ปอเรชั่น ลีโอโซดารวมกันมันกว่าดื่มชนฉลอง สมุนไพรคุณสำลิดครับสิวหนักหน้าฝ้าหนักใจปัญหาจะหมดไปเมื่อใช้ครีมอัพเวล หลอดสีแดงครีมแก้ฝ้าหลอดสีฟ้าครีมแก้สิว นมเปรี้ยวดีไลท์ครับจินจบตบดีไลท์ พร้อมด้วยผงซักฟอก3พลัง3เจ๋วบวกแก้มคุ้มค่าคุ้มราคา กับผงซักฟอกเอาใจแม่บ้านพ่อบ้าน บอกต่อๆกันไปนะครับวันนี้เวลาตั้งแต่1 ทุ่มตรงเป็นต้นไป ผลงานการแสดงครับเฮาสรรสร้างมาฝากให้กับปีกำลองเฮา ได้มวลได้ซื่นน้ำกันนะครับ ตอนนี้มิกเสียงเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย ก็คงจะส่งหน้าที่ให้กับคอนโทรลครับ เปิดผลงานเพลงคลอไปพังๆจะหน่อยสกอนพ่อบ่เงียบบ่เหงา ท่านที่เดินทางมาถึงกันแล้วเข้าสู่ภายในได้เลย1 ทุ่มตรงเปิดทำการแสดงทันทีครับ บอส คุ้มผ่าวะ นักดนตรี
6 โมงเย็น30 นาทีเจอกันนะครับทุกแผนกทุกคนเลยสมาชิกสาวน้อยแพงเพราะว่าเรื่องใหญ่มาก นะครับเรื่องใหญ่
มีความจำเป็นที่ต้องเรียกพบทุกคน
มีความจำเป็นครับเรียกพบทุกคนก็คือ
อย่าอยู่นานบ้านเลิงเลิงโอ้ยโอ้ยนอ ละนาม ละเห็น ลำชีไหล ลอง อายมายืนคอยมองมายืนจ้อง อยู่ริม